ต่อในโจทย์ข้อที่สี่นะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งถูกยิงจากพื้นขึ้นไปด้วยความเร็ว หกสิบ เมตรต่อวินาที ในทิศทางมุม สามสิบ องศากับแนวระดับครับ จงหาอ่าในข้อนี้โจทย์ให้หาสองอย่างครับ คือกอไก่ครับ วัตถุนั้นลอยอยู่ในอากาศเป็นเวลานานเท่าใดก่อนที่จะตกถึงพื้นนะครับ กับขอไข่ก็คือว่าขณะที่วัตถุอยู่สูงจากพื้นครับ อยู่สูงจากพื้นดินเท่าใดนะครับ ไปดูที่การวิเคราะห์เหตุการณ์ก่อนนะครับ จากภาพนี้นะครับ ให้พื้นดินนะครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับ วัตถุถูกยิงขึ้นไปจากพื้นนะฮะนะครับด้วยมุม สามสิบ องศาครับ ตรงนี้เราระบุว่ามุม สามสิบ องศานะครับ และมีความเร็วต้นนะครับ ที่จะ ส่งขึ้นไป ตัวนี้จะบอกว่ามีค่าเป็น หกสิบ เมตรต่อวินาที จะได้ค่าเป็นความเร็วต้นในแนวการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้ครับ U จะเท่ากับ หกสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่โจทย์ระบุค่า u มาให้นะครับ เราสามารถไปหาค่า ux และ uy ได้นะครับ จากตรงจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ ตำแหน่งแรกครับ ux จะเท่ากับ u cos สามสิบ นะครับ ซึ่งจะได้ค่า ux ตรงนี้แทนค่าเข้าไป u ก็คือ หกสิบ นะครับ คูณกับ cos สามสิบ คือรูทสามส่วนสองนะครับ ux จะได้เท่ากับ สามสิบ square root สาม นะครับ ส่วน uy ก็เช่นเดียวกันครับ เราสามารถหาค่าได้จาก การ แยกองค์ประกอบของความเร็วนะครับ ก็จะได้ uy เท่ากับ u sin สามสิบ องศา uy เท่ากับ หกสิบ คูณกับหนึ่งส่วนสองนะครับ ตรงนี้ก็ตัดกันเหลือเป็น uy เท่ากับ สามสิบ นะครับจากโจทย์ที่ให้มาเราสามารถวิเคราะห์หาค่า ux และ uy ได้นะครับ และทีนี้คำถามแรกเขาให้เราไปหาว่า เวลาที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่จากจุด เริ่มต้นถึงตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะวิเคราะห์จากสมการนี้โดยที่จุดที่วัตถุตกนะครับตำแหน่งนี้ฮะ เราสามารถบอกได้ว่ามีค่า sy เป็นศูนย์นะครับ เราไปหา เวลาได้จากสมการต่อไปนี้ครับ ก็คือจาก sy เท่ากับ uy คูณ t นะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสองนะครับ และค่า sy ตำแหน่งที่วัตถุตกลงมามีค่าเป็นศูนย์ก็แทนค่าไปครับเป็นศูนย์เท่ากับ uy เมื่อกี้เราไปหามาแล้วครับ มีค่าเป็นสามสิบนะฮะ ก็แทนเป็นสามสิบ คูณ t ครับ บวกกับหนึ่งส่วนสองครับ ตอนนี้ครับค่า g เนี่ยนะฮะ ตอนที่เรา โยน ยิงวัตถุขึ้นไปนะครับ มันจะมีค่า g เป็นติดลบนะครับ เพราะว่ายิงต้านแรงโน้มถ่วงนะฮะ ก็จะเป็นลบ สิบนะครับ แล้วก็ t กำลังสองนะครับ จากนั้นครับ ตรงนี้ก็ตัดกันเป็นลบห้าครับ อ่าแล้วก็ย้ายข้างสมการไปเป็น ห้า t กำลังสองจะเท่ากับ สามสิบ คูณกับ t นะครับ ซึ่งตรงนี้ t ก็ตัดกันได้หนึ่งตัวนะครับมันจะได้เหลือเป็น ห้า t เท่ากับ สามสิบ ครับ ซึ่ง ห้า กับ สามสิบ ก็ตัดได้อีกครับ จะได้เป็น หก นะครับมัน t จะเท่ากับ หก วินาทีนะครับ นี่คือคำตอบข้อ กอไก่นะครับ ตอบเป็น หก วินาที วัตถุก้อนนี้ใช้เวลา เคลื่อนที่ในอากาศ หก วินาทีนะครับ ต่อไปดูต่อข้อขอนะครับ ข้อขอ ข้อขอโจทย์ถามว่าขณะที่วัตถุอยู่ที่จุดสูงสุดครับ อยู่ที่จุดนี้นะครับ วัตถุจะอยู่สูงจากพื้นเท่าใดนะครับ ให้เราหาค่า s y ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ซึ่งจะหาได้จากสมการนี้ครับ เรารู้อย่างหนึ่งว่าตำแหน่งสูงสุดเนี่ยนะครับ มันมีค่า v y เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้สมการนี้หาคำตอบก็คือจากสมการ vy กำลังสองเท่ากับ uy ยกกำลังสองบวก สอง g s y นะครับ จากสมการนี้นะฮะ ทีนี้แทนค่า vy เป็นศูนย์ครับอ่าแล้วก็ uy เมื่อกี้เราก็ไปหามาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็แทนค่าลงไปเป็น สามสิบ ยกกำลังสองครับ บวกกับ สอง คูณกับ สิบ เป็นลบ สิบ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ sy ที่เราต้องการหาตำแหน่ง สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราย้ายข้างของสมการจะได้เป็น ยี่สิบ sy จะเท่ากับ สามสิบกำลังสองก็คือ เก้าร้อย นะครับ ตัดกับ ยี่สิบ ตรงนี้อ่าก็เป็น สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบ sy จะเท่ากับ สี่สิบห้า เมตรครับอ่านี่คือเป็นคำตอบข้อขอไข่ครับ